สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเนื่องจากว่าเราจะมาพบกันกับนักเรียนชั้นม.5 เป็นคาบแรกนะคะของภาคเรียนนี้ เดี๋ยวเราจะให้นักเรียนนะคะได้แนะนำตัวเอง พร้อมกับท่าประกอบน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแต่ละคนจะน่ารักขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะ น้อง
น้องชื่อพัดน้องชื่อพัดชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
เจ้าทำ โอเคอ่ะคืออะไร
น้องชื่อเบล น้องชื่อเบลชอบทำหน้าแบบนี้อย่างนี้ชอบทำท่าแบบนี้อย่างนี้
อ่ะน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
น้องชื่อบัสน้องชื่อบัสชอบทำท่าแบบนี้
อ่ะน้องชื่ออะไร
น้องชื่อบาสน้องชื่อบาสชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
อ่ะน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรคะ น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
น้องชื่อมาร์คน้องชื่อมาร์คชอบท่าอย่างนี้อย่างนี้
อ่ะน้องชื่ออะไร
น้องชื่อท็อปชอบ ใช่ไงวะ
เออใช่ค่ะ
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ครับ
สองรอบ
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ครับ
อ่ะโอเค น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
น้องชื่อโบ๊ทน้องชื่อโบ๊ทชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
อ่ะน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
น้องชื่อบีมน้องชื่อบีมชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้
อ่าน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
น้องชื่อตาชอบทำอย่างนี้อย่างนี้
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
น้องชื่อใบหม่อน น้องชื่อใบหม่อนชอบ ทำท่าอย่างนี้
เจ้าทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
น้องชื่อบีมน้องชื่อบีมชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
อ่าชื่อ
น้องชื่อช้าง น้องชื่อช้างชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
น้องชื่อยาน้องชื่อยา ชอบท่าอย่างนี้แบบนี้ชอบ
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
น้องชื่อหมวยชอบทำท่าอย่างนี้
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
น้องชื่อส้ม น้องชื่อส้มชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้
น้องชื่ออะไร
น้องชื่อกิ๊กชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
โอเค เฮ้ยเหลือใคร เหลือใคร เอา มาได้ยังไง อ่ะน้องชื่ออะไร มา ชื่ออะไรคะ น้องชื่ออะไรคะ
น้องชื่อไผ่ น้องชื่อไผ่ชอบทำท่า
โอเคครบแล้ว บ๊ายบาย